โอ้โหปลาปลาตองนี่นะ ปลาตองครับพี่น้องปลาตองโอ้ตัวงามตัวละมา โอ้โถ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 ได้เวลาเราไปยามเบ็ดแล้วล่ะครับบัดนี้พ่อน้อยก็เสียบบักเลิกเลย โอ้โถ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 เป็นคันเบ็ดเปน้ำมากลากเลยจะแย่งให้พี่น้องเบิ่งโอ้ยัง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 ห้องคือพวกปุ้งเสย อ๋อเบิ่งกันเบ็ดกบหลังที่เสียบไว้กันนะพี่น้องถืออีหลีครับ นี่แหละตัวพ่อน้อยว่าเรามาคุบตอนนั้นมันมีอยู่เฮอคุบครับพี่น้องคุณนะเอาแล้วบาดเนี่ยเจอเบ็ดละ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมพ่อน้อยซอยเดิม ว่าเราออกมาเสิร์ฟเบ็ดครับ พอดีไปหาขี้เดินได้ครับ ใส่เดิน ใส่เนี่ยใส่เดินครับ หรือว่าขี้เดินก็ว่าแม่นครับ ขี้ใส่เดิน โอ้ปลาบอน กินเบ็ดเถอะบ่เนาะ นี่แหละครับเหยื่อมันนี่ ใส่เดินน้อยทงนาครับตัวมีใหญ่ปะเลยครับ แต่ว่าเบ็ดจะโด่งใหญ่จักหน่อยอยู่ครับถ้าเป็นเหยื่อไส้เดือนน่า ดีแทบเบอร์สิบเอ็ดครับอันนี้มันเป็นเบอร์สิบสามสิบสี่ครับรวมเดียวเอง สมนี้ซ่อมใหม่ครับเนี่ยเอาเบอร์สิบสามมาซื้อ นี่แหละครับเบ็ดมันนี่ เจ็ดสิบกว่าหลังครับพี่น้อง ระยายไว้หนองคุดกว้างคือเก้าละครับมองเคยมาหาอยู่หากินนี่แหละครับพี่น้อง เอาแล้วก็เราไปเสื้อพี่น้องเบิ่งกันเด้อครับ ล้างมือจังหน่อยก่อน ครับ สายก็ใช้สาย พี อี ทักแปดมาเลยครับ นี่นะครับตัวขี้เดิน ขี้เดินท่งนาครับตัวน้อยๆดำๆจังน้อย โอ้ทั้งเดินไปทั้งหูทั้งหางดอก ตัวน้อยอะไรก็ได้ ครับ ลงไปเสือไว้ก่อนเด้อพี่น้องบัด เสือพี่น้องเบิ่งจากหลังก่อนครับมาเมื่อแต่เก่าก็ไม่ได้เสือให้เบิ่งครับ มีแต่มายามให้เบิ่ง นี่แหละครับ ตื่นผดบ่นี่ เดี๋ยวก่อนเด้อจับกล้องใหม่ก่อน ใบใส่เดินละเปื้อน เดี๋ยวเราขยับลงมาจุดนี้จังหน่อยครับพี่น้อง โอ้ว่าแต่ปักลงปลาซิวหลุมทางมามแล้วมีเมดก่อนเสียบ่ฮ้อพี่น้องเอ้ย ครับ จมน้ำนิดนึงครับ น้ำมีจมลงเลิกกระดอด ยันหอยกินก่อนครับหอยเซอรี่หลายครับ แต่ว่านี่กับปลาจักละรอดปลาซิวจึงมีนี่ อ่ะบัดนี้พ่อน้อยก็เสือจนอ้อมหนองนี่แหละครับ โอ้สอบเสือแล้วหรือค่ำครับพี่น้อง ปักไว้แถวนี้แหละครับหลังนี่ เสือแบบลอยๆจักหน่อยครับมันมีเอาถึงพื้นหรอกครับ หอยเชอรี่หลาย ประมาณนี้แหละครับ จุ่มน้ำลงไปประมาณข้อมือนึงนี่แหละครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ละลอท่ายามครับ กาว่ามันสีมืดๆจักหน่อยพอละครับเพื่อปลาเฮาฟังหากินก่อนครับกำลังจะมืดละตอนนี้ บรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้องอยู่หนองกุดกวางครับ หนองกุดกวางหนองกุดโก้งผู้ไทยเพิ่นฮ้อง เงียบๆครับมันปลามีค่อยบอนไปเลย บรรยากาศนิ่งๆนี่ก็ห้างจะลุงพเนตรไว้แต่ปีกายแล้วครับน้ำมีเฮาหนองครับ ลำพะยังมีเต็มปีกายนี่มีล้นเฮาให้เฮานา แต่ว่าปีนี้มีแน่ครับ เพราะว่าไป เบิ่งเมื่อเช้านี่ก็โอ้ เงินมาหลายเติบครับแต่ว่าฝนผัดยุดแล้วนี่ขั้นฝนเพิ่มอีกกะละมีซิด อ้อ เฮาหนองกุดกวางครับกันได้เฮามาเนี่ยเต็มเลยเลยครับแถวนี้ ขาวไปเบิดแล้วครับ ฮะทารุ่นเบ็ดเด้อครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มืดแล้วได้ครับพี่น้อง ได้เวลาเราไปยามเบ็ดแล้วล่ะครับบัดนี้ ถ้าไปรุ่นนำกันเด้อครับพี่น้อง นี่ละอุปกรณ์ก็ได้ครับ มื้อนี้เอาหมงครับ เอาหมงเอาคองนี่ละมานำ เหยื่อไว้เสียบตอน ยามตอนแรกนี่แหละครับนี่ยามจักรอบก็ละเฮาบ้านละครับมีได้ยามหลายรอบแล้ว ฮะมันถือตอนหัวแรงครับจักละถือมีถือถ้าไปลุ้นนำกันเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้เสื้อเหยื่อไส้เดือนครับ เพิ่งได้ไส้เดือน พอดีฝนแห้ง น้ำท่วมทงให้ทงนามันก็เลยขึ้นไปกระท้อนไปอันอยู่น้ำมองเลยน้ำมีโทมแหละครับก็เลยพอได้มาซื้อลองมันก็น่าสนุกมาละกินเพื่อมีกินเพื่อมาละหอยละกินก่อนก็มีแน่ครับพี่น้องถ้าไปรุ่นนำกันครับบัดนี้ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มแล้วล่ะครับพี่น้อง ลงเบื้องหลังแรกครับพี่น้อง มันเหยื่อร้อนแล้วบ่ เลี้ยวลงไป คือมีได้ไส้เดือน โอ้ยร้อนแล้วพี่น้อง จักปลากินจักหอยกินดอกครับ เออร้อนครับ เดี๋ยวเสียบเหยื่อใหม่ก่อนเด้อครับพี่น้อง โอ้เสียงยุงกระดัดแท้พี่น้อง เสียงยุงยาวยาวมาโอ้ยพี่ลึก แห่งมีฤทธายากันยุงซ้ำ คิดใส่เดินกับตัวน้อยครับเสือจักสองตัวพุ่นละ คือจับเนี่ยที่ลุยหน้าลุยหลัง ไส้เดือนมีทันใหญ่ไปเลยครับพี่น้องมันจะเกาะหยาจังหน่อยตัวน้อยน้อย ครับเสร็จเรียบร้อย ดินนาวๆอยู่นี่ละ ถ้าไปรุ่นหลังนาเด้อครับพี่น้อง เห็นกบน้อยพี่น้องตัวใหญ่เติบ แล้วอยู่เฮาคุบปะเนาะ โอ้โดดละเอาป่าไว้เลยห่วย เสือเบ็ดเจ้าว่ากิน แต่ย้ายเบ็ดให้มาเสือจักหลางบ่ข้างทาง มันเพี้ยนพานอยู่แถวนี้แหละพี่น้อง นี่ย้ายเบ็ดป่าขึ้นมาเสือเบ็ดกบดำนะครับพี่น้อง วังยามันอยู่นี่ละหนองน้ำหอยรถนี่แหละครับนี่ข้างหนทางนี่ อยู่คู่หนองกุดโกงหนองกุดกว้างนี่แหละครับ ฮะเสียบไว้นี่ละ หามันมากินเฮ้อครับ คือตัวใหญ่เติบอยู่ได้ครับเกือบซ้ำสองนิ้วนี่ห่วยกบใหญ่แล้วตัวมากบน้อยคือใหญ่ไว ปลาสูตรตัวบักงามครับพี่น้องมีได้ฉมวกครับ ไปแล้วครับ โอ้ไปแล้วพี่น้อง เอา <laughs> ตัวน้อยก็มีอยู่คือคือ เหยื่อก็ร้อนพอดีครับเบ็ดก็ได้ เสียบเหยื่อไว้สักก่อนครับพี่น้อง ปลาสูตรมีกินเบ็ดบ่มีกินไส้เดือนบ่ อันนี้ทอมองกันพ่อน้อยมาว่านแหกับลูกเขยตอนนั้นแหละครับ แต่ว่าเพิ่นกะอัดน้ำไว้แล้วล่ะครับเพราะว่าเขาเพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นก็ตึงน้ำเสือเฮอนาเป็นท่อระบายน้ำมาแต่ทุ่งนาแล้วครับ เดี๋ยวเสียบเหยื่อไว้กันเด้อครับพี่น้องร้อนเสยหลัง อย่ามาบักหลายหลังอะไรครับพี่น้องนี่เพิ่งเห็นครับ คือเราเป็นปากกาครับลายทำไทยนี่ ครับ ติดแล้วครับหลังนี่ เจอเขาเบ็ดสีม่วงสีชมพู โอ้เสียบลงบักเลิกเลยครับพี่น้อง ปากกาครับพี่น้องปากกา ตัวงามอยู่ได้ครับ มันก็เห็นตัวนึงครับ ยามมาเป็นสาวหลังแล้วล่ะครับ กาตัวนึงแล้ว โอ้ลายงามแต่ว่า เดี๋ยวเราปลดเสื้อหมูกันเด้อครับพี่น้องบาทนี่ ยามมาเป็นยี่สิบหลังก็เห็นปากกาตัวนึง โอ้นึกว่าเรามีถือเสียแล้วสนอยามมาตั้งหลงตั้งหลายละ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว เห็นปะครับคันเบกปิงหยุด โอ้ปากกาพี่น้องปากกา โอ้แม่งามได้แม่นี่ ดุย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 อยู่ มีเดียวกระตองมานำได้ครับ มาผู้เดียวถือลำบากครับ โอ้ แม่นี่สุดยอดเลยพี่น้อง อย่างงามเลย โอ้ตัวปากกาไหม มีแต่ตัวงามๆสองตัวแล้วครับ ถ้ารุ่นต่อเลยๆเด้อครับพี่น้องเราปลดสมองได้ครับบาทนี่ วางลงน้ำป่านี่แหละ โอ้ปากกาตัวงามดี จับเพื่อพี่น้องเบิ่งคือๆกัน คือๆก็คือไกลๆแหละครับพี่น้อง ภาษาพุทไทยคือๆ ตอนนี้ก็ยามมาฮอดเลาะสะพานคอนเบิร์ตเอาได้ครับพี่น้อง คือกบน้อยตัวนี้ก็ได้ จับเสือเบ็ดเหมือนกันนะมันจับได้บ่ เนี่ยโอ้โดดหัวป่าจ้อย แขะแท้ๆขั้นฝนมีตกนี่เอาไม่ได้เด้ครับกบน้อย เบื้องหลังนี่ก่อนเด้อครับพี่น้อง เหยื่อร้อนให้มีร้อนเนาะ เหยื่อร้อนครับพี่น้อง มีถือไปเลยครับหลังนี้ก็ได้เดี๋ยวเสียบเหยื่อไว้กันเด้อครับพี่น้องบัดนี้ หลังนี้เดี๋ยวลงไปเห็นคันเบ็ดเปะน้ำอากลากอยู่ครับ ปลาไปเลยเนาะพี่น้องทารุ่นเลยครับ โอ้โหท้าลงคือสั่นเลยนะ จมน้ำมุยๆครับพี่น้อง โอ้โหปลาปลาตองนี่นะ ปลาตองครับพี่น้องปลาตองโอ้ตัวงามตัวละมา โอ้ตัวงามได้พี่น้องคนนะ ปลาตองแม่ปักงามครับพี่น้องคนนะ โอ้โถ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  เข้าเบ็ดละฮาดอย่าดิ้นเลย โอ้ <laughs> นี่มันต้องไกลดอกครับปลาตองธรรมดามันตัวใหญ่เติบ โอ้ บาดนี้ <laughs> กล้องก็จะหมุนทำไม อืม โอ้ตัวบักงามเลยพี่น้องนะ เอ้ย ตาแดงกึกซึก เดี๋ยวเขาปลดออกกันได้อครับพี่น้อง ปลดได้แล้วได้ครับพี่น้องบาน โอ้นี่มันแม่น้อยปลาเลยได้ครับ แม่ปักงามเลยปลาตองธรรมดาครับ ปลาตองมีมันปลาตองกายครับปลาตองธรรมดา สายพันธุ์พื้นบ้าน โอ้ งามบ่พี่น้องตัวปลาตองไหมเดี๋ยวเสือหมงก็ได้ครับบาน เอาเอาโอ้ลูดลงน้ำเสียเนาะ เดี๋ยวขึ้นมาไก่น้ำแล้วล่ะครับพี่น้อง หมงคลองเขียนแอวอยู่ทางหลัง ฮะ เอาคลองเอาหมงเรียบร้อยครับบานนี้ เดี๋ยวเราเสียบเหยื่อไว้กันเด้อครับพี่น้องบานนี้ แถวนี้ลงมาหกจังน้อยครับพี่น้อง นี่แหละเสือไว้รอบป่าหญ้านี่แหละ น่าเอาแถวป่าหญ้าหกลองเบิ่งกันนะฮะมันเฮาหากินตามป่าหกป่ากระเดิดครับ ป่ากระเดิด มิกสมอยอยู่นี่ เหยื่อร้อนอ้าวเปลือมากินหอยบ่ผลหอยเชอรี่ ลงเองเลงอยู่ครับพี่น้อง แต่กันหน่อยหอย สงสัยยามันหอยเชอรี่มากิน ปลากินไม่น่าจะพลาดนะ หลังนั้นก็มีคือดอกครับพี่น้องเหยื่อร้อนคือเก่าเลี้ยวไปเริ่มแมบๆนะ เดี๋ยวเสียบเหยื่อไว้กันเด้อครับ พาพี่น้องเบิ่งปลาสูตรครับ มันลงไปแล้วบุ เห็นหลายตัวแล้วได้ครับสามสี่ตัวเขาแม่นเอาซุ่มมาเนี่ยโอ้แจ๋วเลย ลอยลงไปแล้วพี่น้อง โอ้โทษหลายๆเด้อครับ บางยาอยู่นี่ละเป็นแปลนนี่ละ แม่บักใหญ่เด้ ว่ามันขาดังหกเจ็ดเซนพุ่นละ ไปแล้วครับพี่น้อง อืม ตอนนั้นไม่ได้เปิดกล้องครับเอโจโลอยู่ ปลาสูตรแล้วยังขึ้นมาอยู่ตื่นแท้สิ เดี๋ยวเสียบเหยื่อไว้จากบาทก่อนเด้อพี่น้อง เสียบเหยื่อไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวรุ่นหลังหน้าครับ ค่อนข้างไปทางจะเบิดแล้วได้ครับ มันกระเทียนปลาสามตัวครับ โอ้อันนี้เป็นลูกลูกปลาเคาะครับปลาลูกคอก มันจะแตะหมูแล้วครับ นั่นคือคือแตะวุ่นรถ มันตัวใหญ่ละ ทางนี้ก็มิดอิงติงบ้า มีค่อยถือเบ็ดว่ะปลาไหม เอออันนี้เหยื่อมีรอนครับ ใส่เดินยังๆอยู่ ปลาหลายอยู่แต่มีค่อยถือเบ็ดมีค่อยกินเบ็ดครับพี่น้อง เอาเหยื่อไปเลยแล้วมาเสือยังไงกินเถอะโอ้โหปุ่นนะหญ้าตีเงินหยดไปปุ่นนะโอ้ย เห็นแต่ไฟปืดรถพี่น้อง โอ้ ลืมเปิดไฟกันยังมันมืด ไม่ได้เปิดไฟกล้อง <laughs> นะครับ มันจะเป็นฟองไฟอาไป เบ็ดก็อยู่คือๆนี่ให้คือมีถือแต่ว่าเหยื่อร้อนแล้วครับ เดี๋ยวเห็นเบ็ดเริ่มแมบๆอยู่ โอ้ร้อนครับเสียบเหยื่อกันเด้อพี่น้องครับ หลังนี้ก็อยู่ส่งเก่าครับ เหยื่อห่อนมีร้อนครับ ใส่เดินดีน้อมๆอยู่นะครับ เอาไว้นี้ละ วันนี้เราไว้รุ่นมืออื่นเศร้าพุ่นละครับ เคยจะเบิดแล้วได้ครับยังอยู่ห้าหกเจ็ดหลังนี่แหละครับ กองหมุนจังหน่อยนะครับโอ้ยเอากระโปรงเหยื่อ แถวนี้จะหกจังหน่อยครับ ป่าหญ้า เราขอบเราฟัง เปิดกล้องไปนำกันนะเห็นป่าใหญ่ ละงมป่าพี่น้องเบิ่งกันนะ คันมันถือฉมวกมานำก็เราได้ซับสองสามบาทสี่บาทอยู่ครับแต่เห็นแต่ปลาสูตรแล้วครับ หลังนี้เป็นอะไรเนาะหลัง คือคันเบ็ดสีเป๊ะๆจังหน่อย โอ้ยเอาแล้วพี่น้องเอาแล้วนี่ปลากาคือเก่าแล้วครับ เป็ดโจโลอยู่นี่ นานนานนานเอาแล้วเอาแล้ว ปลากาตัวบักงามครับพี่น้อง ปลากานี่มีค่อยดึงเบ็ดแห้งเลยครับ พอนมนวมนี่แหละ พอน้อยก็เสียบบักเลิกเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ว่ามีแห้งก็ดินแห้งด้วยล่ะ นี่ นะเอาเงินถึงโคกถึงฝั่งกันเด้อพี่น้อง โอ้โห ตัวปากกาว่าปลานิลเอารถพี่น้องเอ้ยคนน่ะ พลังเนี่ย แต่จะอ่อนขนาดตัวปลา ฮะเดี๋ยวเราปลดเชือกหมูกันเด้อครับบาดนี้ ตัวที่สี่แล้วครับพี่น้อง หลังตัวหน้าเลี้ยวไปเห็นคันเบ็ดเปียกหลากอยู่ครับพี่น้อง ยังบ่ท้อพี่น้อง เห็นคันเบ็ดเปียน้ำหมากหลากก็เลยจะแย่งให้พี่น้องเบิ่งยังบ่น้อนี่ คือมีติ่งมาคือละ ลูดแล้วล่ะมาพี่น้องมีติงติง นี่เห็นไปเลยครับโอ้ยัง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  ปลาไปเลยวะ มันดึงเข้าป้าพักพี่น้องเอ้ย ปลาคอปลาคอพี่น้องปลาคอ อ๋อมาห้องคือพวกปุ้งเสย อ้าวอุตส่าห์ค่อยแก่มา บาทนี่ มันถึงโคกได้แล้วพี่น้องบาทนี่ ปลาคอครับบาทนี่โอ้ตัวงามตัวละ กินเลิกบ่ ครับ ถือว่าตัวไข่แน่อยู่ได้ครับนี่ โอ้มันก็เห็นปลาคอครับ แต่ว่าปลาดุกมีเห็นครับมัน เอายังไข่ยังได้ปลาคออยู่ ดูนะ ฮะเราปลดเสื้อหมูกันเด้อครับพี่น้องบาทนี่ พดเฮาหมงเรียบร้อยได้ครับพี่น้องเสื้อคองละ ครับเสียบเหยื่อไว้มองเก่านี่ละ แถวป่าพักนี่แหละครับพี่น้อง อันนี้มาโบบครับมาโบบแห้ง <laughs> ลอยน้ำลองลองพี่น้องก็รอไปเลื่อน มาโบบครับพี่น้อง ลุ้นต่อเด้อครับพี่น้อง ยัง สี่ห้าหลัง ฮะเอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วพุ่นนะ ปลาตองปลาตองครับ อืมปลาตองตัวบักงามเลย ปงกับปงเยอะกันครับ โอ้เข่าเบ็ดจังเบิดขัดถือปลาตองเกลียว หมุนได้ดีครับพี่น้อง ปลาตองครับโอ้ เข่าเบ็ดจัง อ่ะสองตัวแล้วครับปลาตอง งามมั้ครับปลาตองโอ้ยเริ่มยุบยุบ ฮะเดี๋ยวปลดเสื้อหมูก็ได้ครับบานนี้ ต้มละเมิดนะครับ ยังอยู่หลังนึงครับ หลังนี้มีถือครับพี่น้อง ก็เลยเกาะเหยื่อเสื้อใหม่ครับ บานนี้พอน้อยกันละครับเฮาบานเด้อครับเด็กแล้วครับ ทุ่มกว่าจะเฮาสองทุ่มแล้วครับ ออกมาก็แต่ สี่ห้าโมงแรงครับ สอบเสร็จแล้วก็ค่ำพอดีครับ เอาหูนี่ก็รุด ก็เลยทายามจักรอบกันนะสนอจังละเฮาบานสนอหาพอได้อยู่ได้กินครับ ปกติกับพ่อน้อยก็มีค่อยเสื้อยามกลางคืนดอก เสื้อแล้วก็เฮาบาน ทาเหมารอบเช้าเสียเดียวแต่ว่ามื้อนี้แบบว่าบรรยากาศคือสีดีๆก็ได้ละหวน ขู่เหยื่อครับมันรุดว่าคัน กลับเฮาบานเด้อครับพี่น้องบานนี่ พอดียามเบ็ดปลาแล้วไปเบิ่งกันเบ็ดกบหลังที่เสียบไว้กันนะพี่น้องถืออีหลีครับนะ เอาแล้วเอาแล้วบาน กินตะยะตะยะละบานโอ้ตัวงามตัวนี่ นี่แหละตัวพอน้อยว่าเรามาคุบตอนนั้นมันมีอยู่เฮอคุบครับพี่น้องคุณนะเอาแล้วบานนี่เจอเบ็ดละ โอ้ติดเบ็ดเสย เนี่ยล้อบาน เอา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 เต้นคักๆเอา เฮ้ย อย่างพี่น้องบอกคือก่อนเด้อ ยันขี้ตมเสือกองสิเนาะ อยู่แล้วครับพี่น้องบ้านนี้จูโรเนี่ย <laughs> โอ้ นี่ ตัวงามอยู่ได้พี่น้องคนนะ กบน้อยใหม่ครับโหยังเขียวอยู่แต่ว่าตัวใหญ่ครับ รุ่นสองนิ้วครับ ฮะเดี๋ยวปลดเสื้อหมูกันเด้อครับพี่น้อง ปลดได้แล้วได้ครับพี่น้องตัวงามงาม อย่างพี่น้องเบิ่งกันครับกบน้อยใหม่ครับ อ่ะอย่างงามเลย โอ้ท่านได้เปิดฝาพี่น้องเบิ่งอยู่นี่ นี่แหละครับผลงานคืนนี้ก็ได้ ปลากา ปลาค้อปลาตองครับ ปลาค้อกับนอนละงางเนี่ย วันนี้เราเอากบเสือแล้วได้ครับพี่น้องต้องปิดฝาแต่กำลังโดดเนาะครับมีได้หักขามันได้ครับ เรียบร้อยบาทนี้ ฮะ กลับเข้าบ้านแล้วเด้อครับพี่น้องบาทนี้ ย่างโอยคืนมาปดหอยคือพ่อเบ็ดกบหลังนั้นเหมือนกันนะไปเยี่ยมเหมือนกันนะสนะมาบัดทึกอีหลีครับ มาฮอดบ้านแล้วได้ครับพี่น้องเดี๋ยวจับกบไว้ก่อนมันระโดดเนาะ
อืมพ่อใหญ่น้อยได้กบนำบ่
เจอเบ็ดกบหลังนึงถือเสยว่ะ
เอ้า ใส่หลังเดียวถูกซ้ำบ่เฒ่า
อันนั้น ไป ยามเบ็ดล่ะเห็นมัน อยู่อันเดออันห้อยรถอันคู่หนองกุดกวางหั่นละ ว่าเราไปคุบโดดปุ๋มลงหน้าห่วย เดี๋ยว
เดี๋ยวเสิร์ฟกันเดี๋ยวจัดให้
เลยเอา เบ็ดมาเสือไว้ครับพี่น้อง
อืม ใส่กุดกวางบ่
แมน ได้ปลาจากตัวละห้าหกตัวนี่ละปลาเล็กมีตองใหญ่
น่ะ
พูดอ่ะ
โอ้
โอ้ถือว่าหมานอยู่ได้ครับพี่น้อง ปลาตองปลากาโอ้ปลากา โทษโทษโทษ
<laughs>
เดี๋ยวเอาครบเชือกหมูไว้กันเด้อครับพี่น้องมันละไป นี่ไม่ได้หักขามนะ ไปนี้ โอ้นี่แหละครับผลงานแรกนี่ก็ได้ ไปเสือเบ็ดหนองกุดกวางครับ ได้ปลาห้าหกตัวครับ
ใส่ยามพร้อม ใส่ยามพร้อม
ทีแรกนึกว่าเรามีได้ยามเป็นสาวหลังแล้วมันถือจากตัวบรรณปัดหอย ถืออยู่พี่น้องครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนนะครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมออกไปยามเบ็ดครับแหล่งนี้มานอยู่ครับ แม่ปางมาเป็นมือกองเลยครับ ขอบคุณหลายๆครับผม
นอนตื่นพอดีพี่น้อง
มาทีนี้กันละฮะ
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง
อาบน้ำกินข้าวครับพี่น้อง ปลาไปขังไว้กัน